สวัสดีค่ะ หวยลาวนะคะ ชุดวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ รอบวันที่ 16 เดือนพฤศจิกา 2563 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปที่แล้วเราไม่ได้ลงสรุปให้เนาะ คลิปนี้จะเป็นตัวเลขสรุปจากสูตรทั้งหมดนะคะ จะเป็นตัวเลขไหนบ้าง เรามาดูกันเนาะสำหรับตัวแรกนะคะ ตัวแรกในรอบนี้จะเป็นเลข 0 นะคะ เลข 8 4 2 และ 9 นะคะ 0 8 4 2 9 2 ตัวเด่นจับคู่ 2 ตัวเด่นบนล่างนะคะ 2 ตัวเด่นบนล่างทั้งหมด 10 ชุดนะคะ จะเป็น 24 นะคะ 90 82 92 40 80 49 48 98 และ 20 นะคะ ต่อมาด้วย 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ 3 ตัวตรงโต๊ดในรอบนี้ของเราจะเป็น 4 2 4 8 นะคะ 9 0 8 และ 4 0 2 นะคะ 3 ชุดนะคะ 3 ตัว ชุด 4 ตัวจะเป็น 4029 นะคะ และ 4908 นะคะสำหรับ 4 ตัวจะมี 2 ชุด ผลของงวดที่แล้วนะคะ ผลของงวดที่แล้วก็จะเป็นตัวเลข 4 6 5 5 9 ตัวนี้จะเป็นผลของงวดที่แล้วนะคะสำหรับในรอบนี้ตัวเลขที่ซ้ำนะคะ ตัวเลขที่ซ้ำของรอบนี้จะเป็นตัวเลข 9 นะคะ เลข 9 ซ้ำนะ ส่วนที่เหลือจะเป็นตัวเลขที่ สูตรเป็นตัวเลขใหม่เนาะ เลข 4 เลข 4 จะมีซ้ำอยู่ 1 ตัวนะคะ จะมีซ้ำอยู่ 1 ตัวแต่ว่าเป็นหลักหมื่นนะ ก็ถือว่ายังซ้ำอยู่เนาะ เลข 4 ซ้ำ 1 ตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบตัวเลขซ้ำนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ 2 ตัวนะ ถ้าไม่ชอบก็ตัดออกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตัดตัวถูกออกเราไม่รู้ด้วยนะคะเนาะ ตัวเลขก็จะมีประมาณนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขทั้งหมดเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังสำหรับตัวเลข 2 ตัวเด่นบนล่างนะคะ ก็มีทั้งหมด 10 ชุด เน้นเพิ่มเติมนะคะ เน้นเพิ่มเติมตัวที่แอดมินเน้นนะคะ จะเป็น 82 นะคะ 82 20 และ 98 นะคะ เป็น 3 ชุดนะคะที่เน้นเพิ่มเติมสำหรับตัวเน้นเพื่อนๆจะตามหรือไม่ตามก็ได้นะคะ จะดูเป็นตัวเด่นหรือจะเลือกดูเป็นชุดๆไปก็ได้เนาะ เพราะว่าตัวเลขแต่ละตัวความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ยังไงถ้าเกิดว่าตัวไหนที่ตรงกับตัวเลขของเรานะคะ ก็สามารถฟันไปได้เลยเนาะ ฟันธงไปได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวเลขตัวไหนที่มันตรงกับเรานะสำหรับตัวที่แอดมินเน้นคือตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ บอกไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าไม่เข้ายังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะคะ เป็นการคำนวณสูตรนะคะล้วนๆเลยนะ ผิดถูกเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ยังไงก็บอกไว้ก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ